สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดมินเอ็มนะครับ วันนี้เอ็มจะมาสอนเล่นรถหัวลากนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เปิดรีโมท on นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เปิดหัวรถ on นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ให้เปิดหางรถ on นะครับ ในขั้นตอนต่อไปคือการจับคู่สัญญาณนะครับ ให้ลูกค้ากดบาย 1เพื่อเชื่อมต่อหัวรถครับ ตัวนี้ให้ลองกดแตรหนึ่งครั้งครับทำงานไหมเอ่ย โอเคครับผ่านไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับในส่วนหางนะครับ ให้ลูกค้ากดบาย2นะครับ ตรงนี้นะคะแล้วลองกดพับหางขึ้นลงครับ นี่ฮะก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการเชื่อมต่อระหว่างหัวกับตัวหางนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลย ห้ามใช้มือกดหรือห้ามใช้อะไรดึงทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้จะใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ปุ่ม L ซ้าย L ขวาด้านบนนี้เลยนะฮะนี่ฮะก็จะเลื่อนสลักตัวล็อกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำตัวเดือยตรงเนี้ยนะฮะเอาไว้ด้านใต้ตัวรถนะครับนี่ฮะแล้วให้เรากดปุ่ม Connect ตรงนี้นะฮะค้างไว้ประมาณ 3 วินาทีครับ หรือกดจนกว่าเสียงอื้อๆจะหมดนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวตัวล็อกจะทำการให้เองครับนะฮะตัวรถจะทำการล็อกให้เองนะครับ ในส่วนขั้นตอนก่อนจะเคลื่อนรถอย่าลืมเช็คสมอบกนะครับ ว่าตัวนี้เอาขึ้นแล้วหรือยังนะฮะถ้าสมอบกอยู่ในลักษณะนี้อย่าเพิ่งเล่นนะครับ ต้องเอามันขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับผมพอขึ้นแล้วปุ๊บเตรียมตัวครับ ready go.